วีระคาร์เซอร์วิสครับ Mercedes Benz Vito W639 นะครับน้ำมันดันออกก้านวัดหมดเลยอาสตาร์ท น้ำมันเครื่องนะ ขาเร่ง พอ น้ำมันเครื่องดันออกนะน้ำมัน ออกก้านวัดน้ำมันเครื่องนะออกหมดเลยคันนี้นะครับลากมายกมานะยกมาจาก ต่างจังหวัดนะครับกำลังจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน น้ำมันเครื่องแห้งซะก่อน วีระคาร์เซอร์วิส เดี๋ยวจัดการให้ฮะเดี๋ยวตรวจสอบให้นะเกิดจากอะไรนะครับสาเหตุเกิดจากอะไรนะวีระคาร์เซอร์วิส Mercedes Benz Vito W639 นะครับ น้ำมันเครื่องแห้งนะอันนี้ยกมานะครับ เกิดอาการดันน้ำมันเครื่องออกก้านวัดน้ำมันเครื่องนะเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คซ่อมให้นะครับ โทรศัพท์ 0809314252 ครับ